สวัสดีครับ ตอนนี้เปิดรับจองนะครับ เปิดรับจองนะครับ จองปีนี้นะครับ รับรถเดือนมกราเป็นต้นไปนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ นะครับ เปิดรับจองนะครับ เปิดรับจองนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ นะครับ ผ่อนปีละครั้งครับ นาน แปด ปีครับ นาน แปด ปีนะครับ ถ้าสนใจนะครับ จะให้ไปจองที่บ้านนะครับ ไปรับจองที่บ้านก็ได้นะครับ หรือจะมาจองที่บริษัทก็ได้ครับ ช่วงนี้เปิดรับจองนะครับ เปิดรับจองรับรถปีหน้านะครับ ปี หกแปด นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ผ่อนปีละครั้งครับ นาน แปด ปีครับ ถ้าสนใจมาจับจองที่บริษัทนะครับ หรือให้ทางเราไปรับจองที่บ้านลูกค้าก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ